ฝนตกแห้งเติบนี่น้ำนี่ ฝนตกแห้งๆเลย ปล่อยได้เนี่ยนี่นะ นี่ อ่ะแนบวิ่นแท้ๆได้หั่นน่ะ มา อย่าประมาทนะฮะบ่ลงบ่ลงฮะ เห็นบ่ เฮ้ยเฮ้ย นี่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 อ่าเห็นบ่มันหยังน่ะ ฮะ
หนักไหม
บ่ ตับเลย โอ้ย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  โอ้โหคนน่ะ รถก็จะสิเบิดแฮง ไปโลดบนหัน งามหลายหลากหลาย มันดังแอดแอดแอดแน่จ้ะ ไปอย่างดอกแดกดอกแดกแต่ว่า ระวังได้หน่อย ทำตามมา โอ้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 
มาจอบยังรอล่าเดี๋ยวนี้ ฮะ
อ๋อโทษ
มาจอบไปจัง
ลูกไว้
สาวบูน
ฮะ
อยู่สาวบูน
เออ จักเขาบอกเพียง เขาเมื่อไปทางนั้นวะ
แล้วจาง
เอ้ย เรื่องคนเอาไว้มันแล้วเลยแหละ อ้าย คือจังว่าตกบ่ได้แห้งน้ำก็มี พอดีรอให้เขาเร่งเร่งได้เนี่ย อันนี้คันเฮาถมสูงกว่าดินเก่าก็บ่เขาบ่บ่บ่อันนั้น ดินนาของนาองค์อินเด้นี่หินอันนี้เอามาใส่ บ่ตกเอาโลดบ่ตาง หลายโลด
ทำแล้วทำแล้วเมื่อเมื่อเมื่อ
โอ้ลุกแท้ ประชาชนพลเมือง ดันออกหน่อย ปกติก็ดันออก ที่แถวโพดมันแคบโพดดันออกเล็กน้อยไป ได้เรื่องเลยถ้าดันออกเล็กน้อย สร้างน้ำเราก็เอาเขามาโพด เขาบอกไปยังนอกแต่บอกเราดัน ดันเด็ดล่องเลย
ถ้าเขาน้อยมาผู้เดียวเขาน้อยบิดเลย
เออ ฮะ
เขาน้อยบิดเลี้ยวเว้ย
โอ้ยมันก็แน่จ้าแน่เนาะ วิทย์ไรก็ได้ พวกนี้มันมาแต่ใจวะ เออ เขาก็ไปเป็นน้ำเบื่อพี่น้าพี่น้องเขาเนาะเขาก็ได้ มันไม่ได้เข้าโรงเรียนบ่แบบ ลูกว่าไม่ได้เข้าโรงเรียนบ่ครับ
โอ้
ฮะ
ออกแล้ว
โอ้ย เรียนเก่งปานนั้นบ่สิออกไวแท้